สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่เข้ามาเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเวลามีแนวทางเด็ดๆหรือข้อมูลเด็ดๆหรือว่าใครที่ บอกว่าให้หาชุดไหนชุดไหนอะไรให้อย่างเงี้ยถ้าจ๋ามีข้อมูลมาลงนะคะจ๋าจะได้ลงให้แล้วให้เพื่อนๆอ่ะแล้วเพื่อนๆอ่ะก็จะได้แบบได้รับการแจ้งเตือนก็มาดูแนวทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ สำหรับนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาก็ขอฝากช่องอีกหนึ่งช่องเนาะนั่นก็คือช่องสมพรชาแนลนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะให้ด้วยเนาะแล้วก็ กดติดตามด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะใครถ้าถามจ๋าเนาะว่าอุ้ยไม้ร่วง คือถ้าเป็นเลขวิ่งนะคะงวดนี้ส่วนมากเขาจะฟันมา8นะอาจจะวิ่ง8ซะส่วนมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลต้นฉบับนะว่าถ้าฟัน8นะคะแล้วค่ะเนี่ยเราอยากได้ชุดไหนนะคะเอามาลุ้นเนาะจะมีแบบเจ้าแบบ เจ๋งๆเลยเอามาฝากในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลพร้อมๆกันเลยนะคะมาเริ่มกันที่ชุดแรกนะคะสำหรับเลขชุดนี้เนาะสถิตินะคะที่เข้ามาก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นนี้เลยนะคะ งวดที่ผ่านมา18ใช่ไหมให้มา3ชุดงวดนี้ให้มา74เนาะ14แล้วก็04จะมีมาเห็นชุดไหนนะคะเราก็ต้องลองลุ้นดูถ้าหากนะคะเขยบุรีรัมย์นะคะได้ฝากไว้นะว่าดูเฉยๆนะคะแค่กดไลค์ก็พอนะคะวิจารณ์บล็อกเนาะอันนี้ก็ห้ามเลยนะคะ7602ไอ้ไข่ของแท้นะคะ102อันนี้ของชุดเขยบุรีรัมย์เนาะเลขไอ้ไข่นั่นเองถ้าหากจะเป็นเลขล่างชุดสรุปนะคะมาตีคู่กับแอดส.เมืองชัยนะให้มานะคะเลขล่าง5069นะคะจับคู่8นะ08 58 68แล้วก็98นะคะแค่จับมาเฉยๆนะอันนี้ก็เคยเข้ามาแล้วนะคะงวดที่ผ่านมาถ้าหากคนคอหวยนะคะเด่นบนอันนี้เด่นบนนะคะงวดที่คลิปที่แล้วเนาะจ๋าให้เป็นล่างนะคะวัดใจ8ตัวเดียวนะคะก็จะมี80 81 28 58 68 88นะคะถ้าหากเบิ้ลก็ระวัง88นะคะแต่ถ้า58นี่สวยแต่ถ้าให้เน้น28นั่นเองถ้าหากแอดสมหวังนะคะให้มา3ตัวมานะคะหมดต่อไปเลย149กับ649 2ตัวนะคะ9449 1464นะเน้นนะ649 2ตัว49นะคะอันนี้จะเป็นตัวเน้นฝากไว้ให้เพื่อนๆได้ลุ้น ถ้าถามถึงนะคะของกูยเซราะกราวงวดที่แล้วนะคะที่ผ่านมาเข้า81นะคือให้เน้น8นะคะแต่ไปเน้น85แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะติด81อยู่แต่งวดนี้นะคะเลขล่างเนาะวิ่ง5ตัวเดียวนะคะ ชุด2ตัว50 53 57เบิ้ล55นะคะระวังเลขเบิ้ลด้วยนะคะหวยออกวันอาทิตย์เช่นเดิม แต่ถ้าตัวเน้นนะให้เน้น57อันนี้จะเป็นตัวเน้นเลยก็ลองดูนะคะถ้าเป็นแอดละเด่นนะคะแอดละเด่นนะคะงวดที่ผ่านมา8นะ8ล้านนะคะงวดนี้7 7ล้านแล้วก็8 8ล้านเช่นเดิมนะคะให้8กับ7มาอีกแล้วเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นชุดของแอดส.เมืองชัยนะคะถ้านะคะวิ่ง8นะแอดส.เมืองชัยจัดให้มาเป็นชุด2ตัวก็จะมี58 98 08 90แล้วก็50นะ เด่นเลยนะคะดูตัวมาร์กไว้เลยนะคะ58 98แล้วก็90นั่นเอง ถ้าเป็นเขยบุรีรัมย์นะคะอันนี้จะเป็นชุดของเขยบุรีรัมย์เลยเนาะ ล่าง4876กัน58นะคะ2ตัว3ตัวนะคะ702 591นะคะ912ด้วยนะ ถ้าดังนะคะดังจ้ามาแล้วเนาะ63 64 93กับ944ชุดนะคะถ้าใครเคยเป็น FC นะคะก็น่าจะได้โชคเหมือนกัน สำหรับลือลั่นสนั่นเมืองถามกันมาเยอะนะคะชุด3ตัวล่างเน้นๆนะ35 38 39อันนี้มา3นะ3ทั้งนั้นเลยนะคะถ้ายังไงก็ชอบก็จัดได้เลยส่วนนะคะแอดทะเลใจนะคะแอดทะเลใจเองนะฟันนะคะ2122นะติด85ด้วยนะติด85นะคะกัน11นะเบิ้ลอ่ะระวังไว้นะคะ1122นะคะ ถ้าเลขแอดทะเลใจนี้เลขสวยด้วยนะคะติด85เนาะ585ก็สวยนะคะจะเป็นหาบหรือเปล่าเนาะหรือเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง แต่ถ้าเป็นของคุณดุยนะคะให้มา30 80 35 85ใช่ไหมตาม23จะเป็นเลขตามของเขาแต่ นะคะว่ามีแต่ด้วยว่า85นะคะ85นี้จะเป็นเลขชนเลย ถ้าเป็นกูยเซราะกราวนะคะกูยเซราะกราวชุดนี้นะ จะให้บอกว่ายังไงดีนะคะก็มีติด8เนาะ8 6 6 8นะ97ด้วยนะคะก็ถ้าชอบชุด3ตัวให้เน้น760กับ094ด้วยนะคะ บ้านไผ่เมืองพลนะคะชุดบ้านไผ่เมืองพล งวดนี้8ชุดเช่นเดิมนะ6 4 7 4 6 5 7 5 6 8 7 8แล้วก็6 9 7 9นะคะถ้าไม่มีเลขตัวไหนจะเล่นนะคะให้เล่น86นะ อ่ะงวดนี้นะคะลงวันที่7นะคะเดือน5ก็คือล่างนะคะ ล่าง5นะคะ51 54 55 56 57 58นะคะงวดที่แล้วนะคะเข้า27บนนะเป็นชุดบนนะคะ3ตัวบนจับให้ดีมาให้เห็นก็ลองดูใช่ไหมคะแต่งวดนี้นะคะให้มาแล้วเนาะก็เยอะนะคะ เดินเลขมาให้เห็นแน่นอนเตรียมใจรวย แต่ว่าเยอะเกินไป <laughs> อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะชอบไม่ชอบเนาะ ถ้าเป็นวิ่งตามหาความสำเร็จนะคะ464 469นะ2ตัวล่างนะคะ4664นะคะ2ตัวบนก็64กับ69นะ767นะคะ367 2ตัว67ด้วยก็ลองลุ้นนะคะอันนี้จะเป็นเลขระวังด้วยนะคะเลขเน้นเลขเต็มด้วยนะ ถ้านะคะเป็นแอดพิมลนะคะ คนคลองถมเนาะงวดที่ผ่านมานะคะเข้า81นะงวดนี้นะ60 62 50 52นะคะล่างวิ่ง6แอดพิมลนะคะใครที่เป็น FC ก็ลองตามดูได้ ส่วนนะคะล่างนะคะเลขล่างไทยเด่นคงที่เลยนะจะมี19 15 97 39 73 19 05 56แล้วก็18นะคะดับล่าง3กับ9นะเหลือ1กับ5ถ้านะคะแอดไอติมนะคะถ้านะงวดที่ผ่านมาล่างตรงหางเดียว18งวดนี้หางเดียวนะคะ15จัดได้นะคะ มาฝากทิ้งท้ายที่เลขวิ่งบนทะลุโลกนะ2ล่างทะลุโลก5อันนี้ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ15ก็ระวังนะคะ58ก็ระวังนะ
เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หลังจากที่ดูข้อมูลทั้งหมดไปแล้วเนาะ แล้วคราวนี้นะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่จะลงไปให้นี้นะคะ ถ้าถามจ๋าว่าตัวที่ชอบที่มันเด่นจริงๆนะคะ ในงวดนี้อ่ะถ้า8มานะคะ ที่จะไปดูมาก็จะมีหลายเจ้าเนาะที่ให้ฝัน8แล้วเอา8มาเป็นอันดับ1อ่ะ ก็จะมีตัวเลขที่น่าลุ้นนั่นก็คือ98กับ85มี2ตัวแต่งวดนี้ไม่รู้จะอั้นหรือเปล่านะคะ85เนาะแต่98อ่ะ 100% อ่ะอั้นนะคะแน่นอนเลย98อั้นแน่นอนแต่ว่า ถามถึงว่าเปอร์เซ็นต์นะที่น่าลุ้นเยอะที่สุดก็จะเป็น85เนาะ85 86เนี้ยเนาะแล้วก็ถ้ากันไว้ก็อย่าลืม98 89นะอันนี้ก็เลยเอามาฝากนะคะจะเป็นแนวทางที่เพื่อความมั่นใจนะคะก็ยังไงก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะก็วันนี้จะออกไปทำธุระก็ไม่แน่นะคะว่าอาจจะ ซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะท่านไหนที่อยากได้เลขเด็ดนะคะก็กดติดตามไว้รอเลยนะคะถ้าหากว่าจะสรุปข้อมูลได้แล้วหรืออะไรได้แล้วอย่างเงี้ยจ๋าจะรีบสรุปข้อมูลให้นะคะแล้วให้เพื่อนๆไปหาซื้อล็อตได้นะหรือว่าเวลาเว็บเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็งวดที่แล้วก็ FC ก็บอกได้โชคกันเยอะเลยก็ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจจ๋ายังไงก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ